ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะเจาะลึกรถบรรทุก Isuzu Elf ปี 2026 ที่ได้รับความไว้วางใจมายาวนานหลายทศวรรษ และยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามกาลเวลาเรากำลังพูดถึงรถบรรทุก Isuzu Elf ปี 2026 ชื่อที่สืบทอดตำนานอันยาวนานในตลาดรถบรรทุกขนาดเล็ก และขนาดกลาง Elf ได้รับการยอมรับทั่วโลกในด้าน ความทนทานการใช้งานจริง และประสิทธิภาพนับเป็นเสาหลักให้กับธุรกิจมากมายนับไม่ถ้วน ตั้งแต่บริการจัดส่งไปจนถึงการก่อสร้างแต่ในปี 2026 Isuzu จะก้าวไปอีกขั้น ด้วยการผสมผสานความแข็งแกร่ง และความน่าเชื่อถือจากอด มีแต่เข้ากับนวัตกรรมที่ทันสมัย เทคโนโลยีขั้นสูง และวิศวกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เมื่อมองดูรถบรรทุก Isuzu Elf ปี 2026 สิ่งแรก ที่สะดุดตาคือดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ มันไม่ได้ดูฉูดฉาดเกินไปเพราะท้ายที่สุดแล้วนี่คือรถบรรทุกที่สร้างขึ้น เพื่อการทำงานไม่ใช่เพื่อโชว์แต่ด้วยองค์ประกอบการออกแบบอันชาญฉลาดที่ทำให้รถบรรทุกดูโดดเด่น และเป็นมืออาชีพดีไซน์ กระจังหน้าโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังที่ลู่ลม และไฟเลดมอบ รูปลักษณ์ที่ทันสมัยขณะเดียวกันโครงสร้างที่ใช้งานได้จริง ก็รับประกันว่าทุกการออกแบบล้วนมีจุดประสงค์แผงตัวถังได้รับการออกแบบทางวิศวกรรม เพื่อให้ง่ายต่อการบำรุงรักษากระจัด กระหน้ารถให้ทัศนวิสัยที่กว้างขึ้นและความสูง และท่าทางโดยรวมทำให้การขนถ่ายสินค้าสะดวกสบายยิ่งขึ้น Isuzu ได้ผสมผสานสไตล์และฟังก์ชัน การใช้งานอย่างลงตัว โดยให้ความสำคัญกับความต้องการทางธุรกิจเป็นหลัก เมื่อก้าวเข้าไปภายในห้องโดยสารของ Elf ปี 2026 ให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากรถกระบะรุ่นเก่า ความสะดวกสบาย และหลักสรีรศาสตร์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะ Isuzu เข้าใจดีว่าผู้ขับขี่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่ หลังพวงมาลัยทุกวันภายในห้องโดยสาร ได้รับการรองรับที่ดีขึ้นวัสดุที่ดีขึ้น และรูปแบบที่ออกแบบมาเพื่อลดความเหนื่อยล้าเทคโนโลยีก็มีบทบาทสำคัญเช่นกันแผงหน้าปัดดิจิทัล ระบบสารบันเทิงขั้นสูง พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ทำให้ห้องโดยสารดูทันสมัย และใช้งานง่ายมีฉนวนกันความร้อนที่ดีขึ้นเผื่อ นาลดเสียงรบกวนช่องเก็บของที่มากขึ้น และระบบปรับอากาศที่ได้รับการปรับปรุง เพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกสบายในทุกสภาพถนน เอาละมาพูดถึงเรื่องสมรรถนะ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ Isuzu Elf Truck กันรุ่นปี 2026 ยังคงนำเสนอตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายตามความต้องการทางธุรกิจที่แตกต่างกัน แต่จุดเด่นคือการเปิดตัวระบบส่งกำลังไฮบริดและไฟฟ้าควบคู่ไปกับเครื่องยนต์ดีเซลที่เชื่อถือได้ Isuzu ตระหนักดีว่าแต่ละภูมิภาคมีความต้องการที่แตกต่างกัน จึงได้เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์ตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลยังคงทรงพลัง และประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับตลาดที่จำเป็นต้องมั่นใจ ในระยะทางไกลแต่สำหรับเมืองที่มีกฎระเบียบการปล่อยมลพิษที่เข้มงวด Elf ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่ปลอดมลพิษ โดยไม่ลดทอน สมรรถนะรุ่นไฮบริด ให้ความสมดุลประหยัดเชื้อเพลิง และปล่อยมลพิษที่สะอาดกว่าขณะเดียวกัน ก็ยังคงให้ระยะทางและความสะดวกสบายเทียบเท่ากับเครื่องยนต์แบบดั้งเดิม พลวัตการขับขี่ของ Elf ก็ได้รับการปรับปรุงเช่น การพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาและตอบสนองได้ดีขึ้นทำให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นในพื้นที่แคบในเมืองระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้รองรับน้ำหนักบรรทุกหนักได้อย่างมั่นใจ พร้อมทั้งรักษาความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ความปลอดภัย ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างมาก Elf ปี 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบเบรกป้องกันการชนระบาด